สิงานหนาว อืม หายบ่มึง หายบ่มึงอีกหวังอยู่เลย
เดี๋ยวยังไงอยู่นี่เอาหมดแล้วบ
หมดแล่้ว จะมาใจ
ฟูฟูแล้ว อย่าดมอย่าดมแล้ว โอ้สองหัวบัน
เอิ้นหนึ่งกับ
ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกคนครับ ช่องตู้อี๋นอนนากะ เขาปลาคนมันคือเก่าครับ ครับมาเมืองพี่น้อง
เจ้าเล่าไว้ที่
เจ้ากำลังบุกกันอยู่ครับ มานำกันสี่คนครับหาคนกับตู้อี๋นอนนาครับ เมื่อนี้ก็นั่งรถสำล้อคู่ใจมาครับ พี่น้อง
มาเลย มาเจ้าของ
สำล้อมาคือเก่า มาถามมาลุ้นกันครับพี่น้อง กำลังมวนครับตอนนี้ก็เข้าเจ้าพ่อมัน มีตะเคียนใหญ่ครับพี่น้อง สงสัยปลานี่อาจจะ
ก็บาน้ำต้มกันขึ้นนาเขายังก็บา
เปลี่ยนแน่นอน
ได้
ใช่ล่ะ เจ้าอย่ามาห้างนี้เอามาห้างนี้เนี่ย โอ้เห็นแล้วครับ ได้อีกแล้วครับ โอ้ไปเครื่องนึงแล้วเดี๋ยวเครื่องนึง
มันได้ มัน
หัวใหญ่บ่
อีหัวใหญ่เสียใหญ่
หน่อย
ใหญ่เด้ ยังเมื่อยเด้อ ได้ยากเลย เสียง
โอ้งามครับ มันปลานี่งามครับ งามหมดเลย
เลิกซ้ำได้บ่อีขึ้นซ้ำได้บ่
เลิกของเจ้าไปจ้อยยาวๆเนี่ยเลิก
เลิกบ่น่ะ บ่
ใหญ่เด้ อืม
ป๊าดหน่วยใหญ่แท้ แหน่ ยิ้มเปื่อยๆแหน่ หนึ่ง บ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง จ้า
วันนี้แม่นมันคือไปเรื่อยๆ
จ้าพี่น้อง หมดกำลังแซ่บจ้า ปาติโท
เป็นไดหัวใหญ่บ่
หัวเป็นแต่แซ่บแต่แซ่บพี่น้อง
หัวในในตะมันข่อยน่ะวันนี้ละข่อยจะไปขายในบ้านฝ่าย เอาไอ้หมอนพันเลยฮอดคุณมันงงขึ้นมาอีกแต่หมอน
ป๊า ดท้องแหน่บ่เนี่ย
อืม
นี่แหน่
มันบ่มี
คุณน่ะพี่น้องมันมันสำปะหลังมัน
เอาแหน่ดามเสียมมาใส่หัวกู เอาแหน่ของหัวกู แล้วไปใส่เนี่ย
มึงครับนี่ของยายร้อยมันจะหวยใหญ่บัดนี้หวยซุ่ม อันนี้ของจ้อยตีหาครับ จ้อยตีหาก็ได้หลายอยู่ นี่ครับของใหญ่แหนปลาข้อใหญ่อ่ะ
อืม
โอ้มีแต่หัวใหญ่ใหญ่คือกันกับเจ้าของแล้วล่ะปาด
หมอนของเจ้าคือยังบ่อันนี้
หมอนมวยซุ่มครับ
คือบ่บาด
ปาด
ว่าแล้วคนกินมาดิ
เจ้ามาที่หลังมาพดมาพอแถบัดเนี่ย
ตอนนี้มาเป็นที่ละ
พักกินข้าวกันพี่น้อง ครับมากินข้าวน้ำกันพี่น้องครับ อาหารปลาครับ มีแต่หมกฮุง มีปลาแดกปลาแดกพวกเจ้าพวกใครไป
เดี๋ยวจอยเขาห้อนนะ
โอ้มันกำฮุงพี่น้อง ปูดองน้อยอดปวดอยู่ เป็นตัวดีๆอยู่
ไว้ขอนนี่สิ
โอ้แซ่บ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 
เจ้าก็มาบอกให้ข่อยว่าแม่นแล้วว่า
อ่าเดี๋ยวหาเสื้อมันหนึ่ง
ครับปะ
มันมีดอกแต่มันบ่
บ้า มันบ่มาคักเลยนะ
เดี๋ยวคนปลายแตก หัวคอย ดีด
พี่น้อง
ใช่เดี๋ยวหัว
งามครับ
ผู้ใดก้นอยู่ลุมได้เปรียบก้นเทิง เพราะว่าทั้งลุมมันได้เห็นหัวก่อน
หัวเก่าเจ้าของจะเอากันจับเก่าบ่บัด
เอ้า
ใช่ล่ะ เอากล้องไปอยู่หมองนึงโอ้ใหญ่แท้ ใหญ่แท้เออ อันนั้นพูด โอ้
เป็นบ้าอยู่ข้างหลังหมู่บ่ได้นอนเนาะ
อ้าวโอ้
เสือตาย
อา
มันก็บ่เมื่อยน่ะ
เมื่อยแล้วมันหัวใหญ่หัวยาวปานนั้นเนาะ
ไปไทยยังเงินไทยหัวมันได้หั่นนะ
ให้หัวมันแล้วบ่ได้ให้ ห้า ครับ
อันนั้นอีเหนียจนแล้วนะอีเหนียจนแล้วนะ
โอ้อีนี่เนี่ยมาฝดมาพ่อแถวว่ามื้อนี่ฮะ มันมีแต่หัวใหญ่ๆ มาแล้วตุอีมาแล้วมันอ้อยน้อยมันน้อยๆคือเจ้าของ เจอแล้ว หัวบักไงหัวบักไง ตัวนี้
บ่
ตัวให้ตู้อีบ่
บ่ค่อยๆบ่ค่อย
นี่ โอ
ๆเอ้า
เมือง เมืองเมือง
บ่แซ่บบ่อีจ้อยว่าบ่แซ่บ
บ่แซ่บเก่า
<laughs> มันคือเป็นจั่งซี้
ครับผมสำหรับคลิปนี้จบแล้วครับ ตู้อีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ตู้อีนอนนาเลยนะครับจะได้มีคลิปดีๆ เสนอครับ สวัสดีครับ